สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาเอากันได้นะคะฟรีนะ สำหรับสองตัวบนล่างนะคะน้องแอดก็จะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าให้บวกให้ดูนะคะเยอะนะคะ สำหรับสองตัวเรามาสรุปเลยเนาะสองตัวโค้งสุดท้ายนะคะสรุปกันเลยเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีหก มีเจ็ด มีศูนย์ มีเก้า มีหนึ่ง มีห้านะคะ เด่นนะคะน้องแอดให้เด่นไปที่ หก กับ สามนะคะ ตามได้นะคะหก สาม เก้า สาม สำหรับเด่นหกนะคะก็จะมีหกศูนย์ศูนย์หกนะคะ หกหนึ่งหนึ่งหก หกเก้าเก้าหกนะคะ สำหรับเด่นสามนะคะก็จะมี สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม สำหรับชุดกัน ก็จะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า สามศูนย์ศูนย์สาม เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด กันเบิ้ลนะคะก็อย่าลืม ห้าห้า เอาทำไมห้าเก้าอะพี่น้อง โอ้ยเนาะมาห้าเก้าได้ยังไงห้าห้าแล้วก็เก้าเก้านะคะหรือจะมาห้าเก้านะ แอดมินจะเขียนว่าเป็น ห้าห้านะคะสงสัยแหละพี่น้อง อย่าลืมเก้าศูนย์นะอย่าลืม เก้าหนึ่ง นะคะ อ๋อเก้าหนึ่งมีแล้วนะเขียนไว้ตรงนี้ เจ็ดหกนะคะ อย่าลืมห้าหกละกัน พอดีให้ไปแล้วก็คือให้นะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องแอดชอบนะคะก็จะเป็น หกศูนย์ศูนย์หกนี่เก้าห้าห้าเก้าตัวนี้เลย เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสามนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะใครอยากเข้าบ้านนะคะอยากได้หลายแนวทางลาวพัฒนาหุ้นนะคะสามรัฐดาวโจนส์นะคะก็อย่าลืมเข้าไปเอากันได้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืม ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับน้องแอดมินด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูดวงเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ